สนับสนุนโดย Profita by LH Bank แอปซื้อขายกองทุนที่ครบครัน สะดวกเปรียบเทียบกองทุนได้พร้อมกัน สิบห้า กองทุนในครั้งเดียว
กลับมาติดตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมเป็นประจำนะคะ ทุกๆวันจันทร์เราจะมาฟังคำแนะนำในการจัดพอร์ตกับ LH Bank Advisory ทองคำและสินค้าโภคภัณฑ์ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่หรือเปล่าในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราต่อสายคุยกันแต่ว่าก่อนอื่นให้คุณมนชัยเล่าให้ฟังก่อนค่ะ
ในภาวะที่เศรษฐกิจไม่แน่นอนและเงินเฟ้อสูงเราอาจจะนึกถึงทองคำนะครับแต่ปัจจัยที่มีผลต่อราคาทองคำมีหลายส่วนด้วยกันวันนี้จะร่วมกันวิเคราะห์และรอฟังคำแนะนำจากทาง LH Bank Advisory กันนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของราคาทองคำณตอนนี้มีปัจจัยที่กดดันอยู่มากครับถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้ที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทุกคนกังวลอย่างมากกับความไม่แน่นอนแล้วทองคำก็คือสินทรัพย์ปลอดภัยราคาพุ่งทะลุ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ไปแล้วนะครับแต่ว่ามาขณะนี้ณวันที่จัดรายการช่วงเช้าไปตรวจสอบมายืนอยู่เหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เล็กน้อยเท่านั้นนะครับแรงกดดันที่มีต่อราคาทองคำยังมีต่อเนื่องสวนทางกับเงินดอลลาร์สหรัฐที่ดูจะแข็งค่าอย่างต่อเนื่องจากมาตรการทางการเงินที่ตึงตัววันนี้ทางเลือกในการลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆที่ไม่เพียงแต่ทองคำนะครับยังจะสดใสอยู่หรือไม่จะจัดสัดส่วนในการลงทุนอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับเริ่มจากกราฟิกแรกกันก่อนครับคุณผู้ชม กราฟิกแรกนี้นะครับปีนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่าไม่ใช่ปีที่ดีนักสำหรับการลงทุนหลายคนก็อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของผลตอบแทนโดยหุ้นพันธบัตรรวมไปถึงทางเลือกอื่นๆที่ติดลบแต่ณตอนนี้จะมีเงินดอลลาร์สหรัฐนี่แหละนะครับกับเงินสดถ้าใครถือไว้กับตัวผลตอบแทนโดยรวมจะไม่ติดลบนะครับโดยเฉพาะดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นมาอย่างชัดเจนแต่มันก็ส่งผลให้กับค่าเงินสกุลท้องถิ่นต่างๆทั่วโลกก็อ่อนตัวลงอย่างชัดเจนด้วยเช่นเดียวกันสิ่งนี้มันก็สอดคล้องกับมาตรการของธนาคารกลางสหรัฐที่เขาเข้มมากขึ้นแล้วขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วรอบนี้นะครับนักเศรษฐศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญมองตรงกันมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐน่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปในลักษณะของดอกเบี้ยขาขึ้นและเงินที่ตึงตัวมากขึ้นเดี๋ยวขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันครับคุณผู้ชมครับ กราฟิกถัดไปครับจะทำให้คุณผู้ชมเห็นภาพในแต่ละส่วนของสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีราคาเปลี่ยนแปลงไปสิ่งที่สำคัญครับดูจากตัวตารางนี้ อันดับที่หนึ่งเลยครับก็คือก๊าซธรรมชาติราคาพุ่งมากที่สุดเราจะเห็นนะครับทั้งเรื่องของภาวะโควิด สิบเก้า และสิ่งที่สำคัญคือภูมิรัฐศาสตร์ในยุโรปที่เกิดการสู้รบกันระหว่างรัสเซียและยูเครนก๊าซธรรมชาติปรับเพิ่มขึ้นเกือบ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับพาลาเดียมครับปรับเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตัวข้าวสาลีปรับเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ สินค้าโภคภัณฑ์ชัดเจนครับว่ามันขึ้นกับกลไกตลาดอย่างมากนั่นก็คืออุปสงค์กับอุปทานถ้าบริเวณที่มีปัญหาอยู่ในทวีปยุโรปก็คือบริเวณที่เป็นอุปทานของสินค้าพลังงานสินค้าโภคภัณฑ์มีปัญหาสินค้ากลุ่มนี้ราคาสูงขึ้นแน่ขณะเดียวกันครับกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ที่ราคาตกลงครับไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนต่างของราคาน้ำมันดิบกับราคาน้ำมันสำเร็จรูปข้าวโอ๊ตก็ราคาตกลงครับน้ำมันก็ปรับตัวลดลงจากก่อนหน้านี้ไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบไปมากกว่านั้นด้วยนะครับดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลมาวันนี้กดต่ำลงแต่เราประมาทเรื่องของน้ำมันไม่ได้ครับเพราะว่าล่าสุด โอเปก Plus ก็เพิ่งจะปรับลดกำลังการผลิตลงและส่งผลให้ราคาน้ำมันเริ่มกลับมาดันสูงขึ้นครับคุณผู้ชมครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันครับในกราฟิกถัดไปนี้ครับเราจะเห็นสี่รายการด้วยกันที่จะเป็นความเคลื่อนไหวของสินค้าโภคภัณฑ์ให้เห็นภาพชัดเจนดีนะครับ ส่วนแรกก็คือข้าวสาลีปรับเพิ่มสูงขึ้นมาวันนี้กราฟมันค่อนข้างเชิดทีเดียวและเราพูดกันมานานอยู่แล้วนะครับเรื่องของวิกฤตการณ์ด้านอาหารความขาดแคลนต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสู้รบกันระหว่างยูเครนและก็รัสเซียขณะเดียวกันครับเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาน้ำมันเริ่มที่จะปรับลดลงหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเราจะเห็นว่า เมืองเริ่มเปิดมากยิ่งขึ้นความต้องการมันใช้มากขึ้นแล้วมันก็ดูดีแต่พอคนกลัวเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอย ความต้องการในการใช้น้ำมันรวมถึงคาดการณ์ในวันข้างหน้ามันก็จะดูลดลงไม่แปลกที่ โอเปก จะเล่นเกมที่สำคัญก็คือลดอุปทานลงครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันครับ กราฟิกถัดไปนี้ชัดเจนทีเดียวนะครับสำหรับราคาของทองคำตั้งแต่ยกเลิกระบบของ Bretton Woods เมื่อหลายสิบปีก่อนทองคำคือสิ่งที่สำคัญและมีความเชื่อมโยงอย่างมากนะครับกับดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ตัวราคาน้ำมัน ดอลลาร์สหรัฐนั้นเป็นหน่วยกลางสำคัญในการซื้อขายทองคำไม่แปลกครับถ้าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นราคาทองจะตกลงเพราะเขาซื้อขายเป็นดอลลาร์ดังนั้นพอดอลลาร์มันแข็งค่ามากยิ่งขึ้นราคาทองก็ดูจะถูกลงคนก็เข้าไปซื้อมากขึ้นมันก็จะมีผลเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของราคาทองคำที่จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ด้วยกันครับเดี๋ยวขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องของราคาทองคำเราไปดูกันต่อนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของ ราคาในช่วงที่ผ่านมา ถ้าดูจากสถิติ ยี่สิบ ปีจะเห็นว่าราคาทองคำกระโดดขึ้นไปมากกว่า สี่ เท่า เงินก็ไม่ธรรมดานะครับ กระโดดขึ้นไป สามจุดหก เท่า แล้วมาตอนนี้สินค้าโภคภัณฑ์ก็ยังถือว่ายังเป็นช่องทางในการลงทุนที่น่าสนใจ แต่ว่าไม่ใช่ทุกตัวนะครับ ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ต้องไปดูกันต่อที่ราคาน้ำมัน หลังจากที่ โอเปก Plus เขาตัดสินใจหั่นกำลังการผลิตลง แล้วมันก็ไปกดดันที่ราคาน้ำมัน จากก่อนหน้านี้นะครับ พุ่งขึ้นไปเหนือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล กลัวเรื่องของเศรษฐกิจถดถอย น้ำมันก็ลดลงมาอยู่ เจ็ดสิบ กว่า แล้วณตอนนี้ตรวจสอบช่วงเช้าที่ผ่านมา น้ำมันดิบกระโดดขึ้นไปเหนือ เก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลด้วยกันแล้วนะครับ น้ำมันดิบเบรนท์ซึ่งเป็นส่วนในการอ้างอิง สอง ใน สาม ของโลกที่เป็นส่วนใหญ่ไปประมาณสัก เก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลครับ ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ น้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสซึ่งเป็นดัชนีอ้างอิงสำคัญที่มักจะใช้เป็นหลักเลยนะครับที่สหรัฐอเมริกา ราคามันจะต่ำกว่าน้ำมันดิบเบรนท์อยู่แล้วตั้งแต่ปี สองพัน ที่ผ่านมาที่สหรัฐอเมริกาเขาขุดน้ำมันในชั้นหินดินดานหรือว่า shale oil ได้ แต่ณตอนนี้ก็ยังอยู่ประมาณสัก เก้าสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ปรับเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับ ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ สิ่งที่สำคัญที่สถาบันการเงินต่างๆเขามองไว้ แล้วสรุปรวบให้คุณผู้ชมได้เห็นตรงกันนะครับว่า ทองคำตอนนี้มันจะมีอะไรที่มันกระทบอยู่บ้าง ก็จะมีทั้งปัจจัยเรื่องของราคาสินทรัพย์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปรวมถึงความไม่มั่นคงที่เกิดขึ้นในปัจจัยทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างรัสเซียและยูเครน การแข่งข้าของดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรทั่วโลกด้วยนี่แหละครับคือปัจจัยที่ยังกดดันไปที่ราคาของทองคำอยู่ และตลาดก็จะยังผันผวนถัดไป ตอนนี้คงจะต้องไปดูความคิดเห็นนะครับของผู้เชี่ยวชาญจาก LH Bank Advisory แหละครับว่ามองเรื่องนี้ยังไงจัดพอร์ตการลงทุนยังไงครับ คุณผู้ชมคุณชวีรัตน์ครับ
ค่ะ และอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ คุณวัทธิกร กิจจาวิจิตรค่ะ จาก LH Bank Advisory ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็เรียนถามอย่างนี้ค่ะ ในมุมมองของ LH Bank เนี่ยให้น้ำหนักนะคะในสินค้าโภคภัณฑ์หรือ Commodity เนี่ยยังน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ยังถือเป็นทางเลือกในการลงทุนหรือเปล่า ถ้าเราพิจารณาจากความผันผวนแล้วก็แนวโน้มจากนี้ค่ะ
ครับ โอเคครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คือหากเราย้อนเวลากลับไปในช่วงกลางปีที่แล้วนะครับ ราคาของสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบก๊าซธรรมชาติ ทองคำหรือแม้แต่เหล็กครับล้วนแล้วแต่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งตามทิศทางของเศรษฐกิจโลกที่ส่งสัญญาณฟื้นตัวครับทำให้ในช่วงนั้นเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องการผลิตสินค้าและบริการที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการด้วยครับ นอกจากนี้เนี่ยยังถูกซ้ำเติมด้วยสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนที่นำไปสู่การคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกครับ ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อต่างๆทั่วโลกเนี่ยพุ่งสูงขึ้นสู่ระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีเลย จนธนาคารกลางทั่วโลกครับต่างต้องเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย และนำไปสู่การคาดการณ์ว่าจะเกิดเศรษฐกิจถดถอย สิ่งนี้ครับทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยปรับตัวลดลงจากจุดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หากนักลงทุนครับพิจารณาถึงความต้องการใช้น้ำมันจริงๆแล้วเนี่ยก็จะพบว่าความต้องการใช้น้ำมันทั่วโลกในปัจจุบันครับยังทรงตัวอยู่ในระดับประมาณสักหนึ่งร้อยล้านบาร์เรลต่อวันซึ่งถือว่าเป็นระดับเดียวกันกับช่วงก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า และการใช้น้ำมันเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงหน้าหนาวที่จะถึงนี้ด้วยประกอบกับว่าความยืดเยื้อของสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนครับรวมถึงนโยบายของกลุ่มประเทศโอเปกเนี่ยที่มีข้อตกลงในการปรับลดการผลิตลงเพื่อรักษาเสถียรภาพของราคาน้ำมันครับจะยังเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยยังทรงตัวอยู่ในระดับที่สูง แต่สำหรับทางเลือกในการลงทุนครับคือเราแนะนำการลงทุนในหุ้นของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจการขุดเจาะน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติครับรวมถึงโรงกลั่นเนื่องจากการลงทุนในบริษัทโดยตรงเนี่ยจะไม่มีความเสี่ยงเรื่องการใช้สัญญาอนุพันธ์ครับและหุ้นกลุ่มเหล่านี้ครับยังมีความโดดเด่นที่เป็นหุ้นสไตล์ value มีการจ่ายเงินปันผลในอัตราที่สูงยกตัวอย่างเช่นบริษัทปตท.สผ.ของบ้านเราเนี่ยมีอัตราการจ่ายเงินปันผลประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับ Exxon Mobil ของสหรัฐอเมริกาที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และบริษัทจากเชลในฝั่งยุโรปเนี่ยที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับผลตอบแทนของหุ้นกลุ่มพลังงานในปีนี้ครับถึงแม้จะมีการปรับตัวลดลงในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแต่ก็ยังให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดอย่างมากครับเราจึงมองว่าหุ้นกลุ่มพลังงานครับยังมีความน่าสนใจในการลงทุนแต่ยังคงกลยุทธ์การแบ่งไม้เข้าซื้อครับในช่วงที่ราคามีการปรับตัวลดลงและก็ทั้งนี้นะครับนักลงทุนเนี่ยควรปรับความคาดหวังว่าการลงทุนต่อจากนี้ครับอาจจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนได้รวดเร็วเท่ากับในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ที่ราคาของสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างรุนแรงและก็รวดเร็วด้วยครับ
ครับคุณวัทธิกรครับถ้าอย่างนั้นมุมมองของ LH Bank Advisory ที่มีต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์และการลงทุนในสินค้ากลุ่มนี้มีปัจจัยอะไรบ้างที่น่าจะส่งผลครับ
ครับผมสำหรับปัจจัยที่สำคัญที่สุดครับก็คือหลีกเลี่ยงไม่ได้คือการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดรวมถึงธนาคารกลางอื่นๆทั่วโลกด้วยแต่หากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยยังปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันราคาของสินค้าโภคภัณฑ์ อีกประเด็นหนึ่งก็คือความกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอยครับ เมื่อเมื่อเกิดเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยจะทำให้ความต้องการใช้สินค้าโภคภัณฑ์ลดลงแต่ทางนี้ก็มองว่าถึงแม้สภาวะแวดล้อมในปัจจุบันครับจะเต็มไปด้วยปัจจัยลบแต่ก็ยังมีปัจจัยบวกที่ยังช่วยสนับสนุนทิศทางราคาของสินค้าโภคภัณฑ์เช่นกันปัจจัยแรกก็คือท่าทีของสงครามครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยยังมีความยืดเยื้ออยู่นอกจากจะส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบกับก๊าซธรรมชาติปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตามที่เรารู้กันเนี่ยมันยังส่งผลต่อราคาสินค้าเกษตรตั้งแต่ข้าวสาลีข้าวโพดไปจนถึงปุ๋ยครับและอีกปัจจัยที่สำคัญคือการกลับมาเปิดเมืองอีกครั้งของประเทศจีนในปีหน้าครับหลังจากตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลจีนใช้ใช้นโยบายซีโร่โควิดจนทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจมันหยุดชะงักลงเมื่อจีนครับซึ่งถือว่าเป็นผู้บริโภคสินค้าโภคภัณฑ์มากสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยกลับมาเปิดเมืองอีกครั้งครับจะทำให้ความต้องการน้ำมันและสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆเพิ่มสูงขึ้นดังนั้นเราจึงมองว่าถึงแม้นักลงทุนครับจะกังวลเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดรวมถึงสภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับแต่ก็ยังมีปัจจัยบวกที่ช่วยสนับสนุนราคาสินค้าโภคภัณฑ์ก็คือความยืดเยื้อระหว่างสงครามของรัสเซียและยูเครนรวมถึงการเปิดเมืองของจีนในปีหน้าที่จะเข้ามาชดเชยความต้องการที่หาย ไปได้บางส่วนครับผม
ค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราพิจารณาเฉพาะการลงทุนในทองคำในช่วงไตรมาสสี่มีคำแนะนำยังไงกันบ้าง เพราะก็เชื่อกันว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงโดยเฉพาะป้องกันเรื่องของเงินเฟ้อ และก็ทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะในภาวะที่เงินเฟ้อสูงๆและเกิดพร้อมกับเศรษฐกิจถดถอยด้วยอะค่ะ
ครับครับปกติแล้วนักลงทุนเนี่ยจะจัดว่าทองคำครับจัดเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยปกป้องอำนาจซื้อจากสภาวะเงินเฟ้อครับและมักจะให้ผลตอบแทนที่ดีในช่วงที่อัตราเงินเฟ้อทรงตัวระดับสูงโดยเฉพาะในช่วงที่เกิดเศรษฐกิจถดถอยด้วยนะครับนับตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเผชิญกับเศรษฐกิจถดถอยทั้งหมดแปดครั้งทองคำให้ผลตอบแทนเป็นบวกเฉลี่ยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อยครับให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยเป็นลบ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากเกิดเศรษฐกิจถดถอยในปีหน้าตามที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เนี่ยการมีทองคำในพอร์ตการลงทุนครับจะสามารถช่วยปกป้องความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนได้เป็นอย่างดีเหมือนกัน ขณะที่ราคาทองคำในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาครับถูกกดดันจากแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยที่รวดเร็วของเฟดและการแข็งค่าของเงินดอลลาร์เช่นเดียวกับสินทรัพย์อื่นๆเลยครับจนทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงจากจุดสูงสุดกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ และถึงแม้ในระยะสั้นครับจะยังถูกกดดันจากแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแต่เราเริ่มเห็นแรงกดดันดังกล่าวเริ่มลดลงหลังจากนักลงทุนเริ่มประเมินว่าแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดครับอาจจะมีการชะลอตัวลงในปีหน้าจึงมองว่าการกระจายการลงทุนไปยังทองคำในสัดส่วนประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนครับยิ่งสภาวะที่ตลาดทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงมาเช่นนี้ครับจะช่วยปกป้องความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนได้ในสภาวะที่อาจจะเกิดเศรษฐกิจถดถอยได้ในอนาคตครับ
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณวัทธิกรนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับเป็นความเห็นจากทาง LH Bank Advisory นะครับที่ยังมองว่ามีทองคำไว้ในพอร์ตการลงทุน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ป้องกันความเสี่ยงดีครับแต่ว่าปัจจัยที่ยังกดดันกับทองคำยังมีต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐรวมไปถึงสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนแต่ว่าแนวโน้มสินค้าโภคภัณฑ์น่าจะดีขึ้นหลังจากที่จีนเริ่มผ่อนคลายมาตรการของโควิด สิบเก้า ครับเอาละครับคุณผู้ชมนะตอนนี้จะชวนคุณผู้ชมไปพบกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่น่าสนใจจากทาง LH Bank นั่นก็คือออม บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัลครับโดย LH Bank เปิดตัวแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัลเปิดบัญชีง่ายครับไม่ต้องไปสาขาคล่องตัวเปิดบัญชีที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ผ่านแอปพลิเคชัน LH Bank M Choice ชูจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ที่สำคัญก็คือตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ทางการเงินสำหรับคนที่ชอบดอกเบี้ยสูงแล้วก็คล่องตัวด้วยบัญชีออมทรัพย์ดิจิทัล Profit รับดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตั้งแต่บาทแรกนะครับไปจนถึง สาม ล้านบาทเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง สองพัน บาทหรือจะเป็นบัญชีออมทรัพย์ฝากไม่ประจำสะดวกสบายฝากถอนได้ทุกวันไม่จำกัดจำนวนครั้งครับหรือจะเลือกรับความคุ้มครองอุบัติเหตุทั่วโลก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่ต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันไม่ต้องตรวจสุขภาพด้วยบัญชีออมทรัพย์คุ้มครองชีวิตที่มีให้เลือกสองแบบก็คือจะรับแบบความคุ้มครอง ยี่สิบห้า เท่าของยอดเงินฝากคงเหลือสูงสุด ห้า ล้านบาทหรือจะไปเลือกคุ้มครอง สาม เท่าของยอดเงินฝากคงเหลือสูงสุด สิบห้า ล้านบาทก็ได้แล้วตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้านะครับเปิดบัญชีตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ รับฟรีเครื่องดื่มเต่าบินเมื่อเปิดบัญชีออมทรัพย์คุ้มครองชีวิตหนึ่งผ่านแอปพลิเคชัน LH Bank M Choice ก็สามารถดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชัน LH Bank M Choice ได้ทั้ง Google Play Store ครับ แล้วก็ App Store สามารถศึกษารายละเอียดของธนาคาร และก็ตัวผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่สนใจได้ จากเว็บไซต์ของ LH Bank หรือโทรไปที่ หนึ่งสามสองเจ็ด ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันหน่อยนะคะเพราะว่าภาครัฐสนับสนุนให้เอกชนเนี่ยพัฒนาบุคลากรด้วยการจูงใจค่ะสามารถนำค่าใช้จ่ายมาหักภาษีได้ สองจุดห้า เท่าค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมจะไม่พลาดกับรายการสดและคอนเทนต์ดีๆที่เรามีเสิร์ฟให้คุณผู้ชมตลอดวันครับ